สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Home Buyer Live หญิงมาลิลีและ Home Buyer Live มาเจอกับคุณผู้ชมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้หญิงพาคุณมาตามหาที่อยู่อาศัยในโซนเพชรเกษมค่ะ ใครที่กำลังอยากจะได้บ้านในโซนนี้บอกเลยว่าต้องดูไลฟ์ไปพร้อมๆกันกับเรานะคะ ก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นี้ด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนคุณที่กำลังตามหาบ้านในโซนนี้จะได้เห็นวิดีโอนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะเราพาคุณมาอยู่ที่โครงการ The Miracle เพชรเกษม หกสิบสาม โครงการ สาม ค่ะ ทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษ สวยมากๆ หญิงไปแอบดูมาแล้ว อยากให้เพื่อนๆได้ดูเช่นเดียวกัน ก็เลยพามาไลฟ์ดูกันวันนี้ค่ะ ที่นี่พัฒนาโครงการโดยบริษัทอัครบ้านและที่ดินจำกัดค่ะ ถือว่าเป็น developer เจ้าดังในโซนนี้เลยนะ คุณขับรถเข้ามาในซอยเพชรเกษม หกสิบสาม เนี่ย โครงการเขาเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยวและก็ทาวน์โฮมนะคะ บอกทำเลที่ตั้งของตัวโครงการกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันนะคะ ระหว่างระหว่างนี้หญิงก็จะพูดถึงเรื่องทำเลของโครงการค่ะ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นซุ้มทางเข้าของโครงการนะคะ แล้วก็การเข้าออกเนี่ยก็จะมีเรื่องระบบรักษาความปลอดภัย เข้าออกด้วยระบบ Key Card Access นะคะ มีรปภ.ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าอยู่สบายปลอดภัยหายห่วงไปได้เลยนะคะ กับโครงการ The Miracle เพชรเกษม หกสิบสาม โครงการ สาม ค่ะอ่ะ พูดเรื่องที่ตั้งของตัวโครงการกันต่อนะคะ นี่ระหว่างเดินผ่านซุ้มประตูทางเข้าสวยๆแบบนี้ ทาวน์โฮมออกแบบสไตล์อังกฤษ ซุ้มก็ดูแบบเป็นสไตล์อังกฤษเหมือนกันนะคะ น่าอยู่มากๆ ข้างในเนี่ยไปเล่าเรื่องทำเลดีดีกว่าด้านหน้าของโครงการนะคะ นี่ช่างภาพเราบอกว่าจะได้ให้เห็นซุ้มทางเข้าตรงนี้ค่ะนี่ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ไม้กระดกอันนี้ค่ะ เข้าออกโครงการด้วย Key Card Access รปภ.นะคะ อยู่ด้านในคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ดูแลคุณเช่นเดียวกันค่ะ ปะเข้าไปดูข้างในกัน ข้างในสวยมาก บอกเลยว่าต้องดูนะคุณผู้ชม ที่ตั้งของตัวโครงการย้ำกันอีกทีค่ะ ในซอยเพชรเกษม หกสิบสาม ซึ่งซอยนี้คุณสามารถเดินทางเชื่อมต่อถนนหลักได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปถนนเพชรเกษม เชื่อมต่อที่หน้าปากซอย ซอย หกสิบสาม ก็ได้ หรือจะลัดเลาะไปเชื่อมกับเพชรเกษม หกสิบเก้า ก็ได้ เชื่อมไปโซนด้านหลังนะคะ ไปเชื่อมกับถนนเอกชัยค่ะ ไปพระรามสองได้สะดวกไปพุทธบูชาก็ง่าย รวมถึงจากตรงนี้นะ คุณสามารถเชื่อมไปโซนสาทรได้ภายในเวลาเพียงประมาณสัก ยี่สิบ นาทีเท่านั้นคุณผู้ชม ไปเชื่อมถนนกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วเชื่อมเข้ากัลปพฤกษ์ตัดเข้าสาทรได้เลย ขับรถ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นอย่างที่บอกไป และที่สำคัญจากตัวโครงการเนี่ยอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะ หรือว่า เอ็ม อาร์ ที สถานีหลักสองเพียงแค่ประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้น คุณสามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองไปโซนต่างๆได้สะดวกสบาย ยังไม่หมดในอนาคตนะคะ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยจะมีเส้นทางที่ขยายออกมานะคะ ก็จะมาตามแนวถนนเพชรเกษมนี่แหละ สถานีในอนาคตนะคะ ที่ใกล้กับตัวโครงการที่สุดก็สถานีพุทธมณฑลสายสองอยู่ด้านหน้าปากซอยของเพชรเกษม หกสิบสาม นั่นเอง เห็นไหมว่าทำเลคือครบหมดเลยนะคะ ในโซนนี้สิ่งอำนวยความสะดวกห้างนะคะ โรงเรียนโรงพยาบาลให้คุณได้ใช้ชีวิตง่ายๆกันที่โครงการ The Miracle เพชรเกษม หกสิบสาม โครงการ สาม นี้เลยค่ะ เอาล่ะ เข้ามาด้านในโครงการแล้วคุณผู้ชมเห็นบ้านสวยๆที่อยู่ด้านหลังของหญิงตรงนี้ไหมคะ เรามาอยู่กันในโครงการแล้วค่ะ ที่นี่พัฒนาบนที่ดินประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ไร่นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเฟสสุดท้ายของที่นี่แล้วแหละโครงการนี้นะคะ มีบ้านจำนวนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสอง ยูนิตค่ะ เป็นทาวน์โฮม สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยูนิตค่ะ และมีบ้านเดี่ยว หนึ่ง ยูนิตนะ สำหรับใครที่อยากจะได้บ้านเดี่ยวต้องรีบจองนะคะ เพราะว่ามีแค่หลังเดียว แต่วันนี้เราจะพาคุณมาดูทาวน์โฮมสวยๆ สไตล์อังกฤษหลังนี้ โอ้โห น่าอยู่มากๆ คุณผู้ชมค่ะบอกสเปคบ้านกันก่อนดีกว่านะคะ บ้านทาวน์โฮมของที่เนี่ยพัฒนาบนแปลงที่ดินขนาดมาตรฐานนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยของเขาเทียบเท่าบ้านเดี่ยวได้เลย เพราะว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตารางเมตร หลังใหญ่มากๆ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถนะคะ ซึ่งหลังนี้จะเป็นบ้านแปลงมุมค่ะ คุณผู้ชม ที่ดินก็จะมีเพิ่มขึ้นมาข้างๆนี้นะคะ ก็หลังนี้ประมาณสัก สามสิบห้า ตารางวา ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้พื้นที่เพิ่มข้างๆบ้าน แนะนำให้ซื้อแปลงมุมนะคะ แต่ว่าที่นี่แปลงมาตรฐานราคาบอกก่อนเลยว่าเริ่มต้นเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมข้างในพร้อมๆกัน ระหว่างนี้ใครมีคำถามนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้ไลฟ์ อยากจะดูอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์เข้ามาได้เรื่อยๆเลยค่ะ ระหว่างนี้เข้าไปดูบ้านกันดีกว่า ประตูนี่ให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวบ้านของเขาเนี่ยจะหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เมตร หญิงชอบมากเลยอ่ะ หญิงชอบอะไรที่มันเป็นสีขาว มันดูมินิมอล แล้วก็ดูอบอุ่นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ปิดประตูแบบนี้ค่ะ ฟึบ คือประตูมันเป็นลักษณะพับเก็บได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เปลืองพื้นที่ในการเก็บนะ หรือว่าเวลาเราเปิดอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้คุณเข้าบ้านของเรานะคะ เราก็เลยเปิดไปได้ผลัก ออกอย่างนี้ก็ได้ หรือจะผลักเข้าข้างในก็ได้นะคะ นี่ แปลงมุมค่ะ ได้พื้นที่ข้างบ้านเพิ่มเติม หลังนี้อย่างที่บอกไปว่ามัน สามสิบห้า ตารางเมตร คุณสามารถทำฟังก์ชันสวยๆแบบนี้ glass house โอ้โห ดีงามมาก เดี๋ยวหญิงจะพาเข้าไปชมนะคะ ข้างในบ้าน เดี๋ยวเราดูข้างบ้านกันไปก่อน glass house เนี่ยคุณสามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนเพิ่มเติมได้นะคะ สวยไหมคุณผู้ชมสวยไหมอ่ะเดี๋ยวหญิงมายืนให้ดูตรงนี้ เป็นพื้นที่ glass house แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในบ้านอีกทีหนึ่งนะว่ามันเชื่อมต่อกันยังไงค่ะไปะปะเดี๋ยวตามเข้าไปเลย ระหว่างนี้มีคำถามพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ โครงการนี้คุ้มมากคุณผู้ชมอ่ะมาดูตรงนี้พื้นที่จอดรถนะคะ ซึ่งแปลงมาตรฐานเนี่ยจริงๆมันคือบ้าน หลังตรงข้ามเรานี่แหละที่คุณจะเห็นนะคะ ก็คือเขาจะปูพื้นที่เป็นคอนกรีตไว้ให้ค่ะ ตัวบ้านหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เมตร สามารถจอดรถได้ สอง คันสบายๆ จอดรถกระบะคันใหญ่ๆได้เลยคุณผู้ชมค่ะนี่คือหน้าบ้านของแปลงมาตรฐานนะคะ แต่ว่าหญิงจะพามาดูบ้านตัวอย่างที่โครงการเขาตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดีย และทำให้ดูว่าคุณสามารถทำทุกอย่างได้แบบบ้านหลังนี้เลยอ่ามาดูด้านในกันดีกว่า กว้างไหมสำหรับพื้นที่จอดรถคือกว้างมากนะ ความลึกจากด้านหน้าบ้านนะคะ มาจนถึงประตูบ้านเนี่ยประมาณ หก เมตร อย่างที่บอกไปว่าจอดรถกระบะคันใหญ่ๆได้สบายๆ มีพื้นที่เหลือๆในการเดินออกจากรถเข้าบ้านของคุณนะคะ บ้านไหนมีรถคันเดียวยิ่งแบบอยู่สบายไปใหญ่เลยไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้จะเป็นเทเลสนะคะ เป็นพื้นที่ด้านหน้าบ้านที่ไว้สำหรับถอดรองเท้าใส่รองเท้าค่ะ คุณก็เดินเข้าบ้านมุมนี้ได้เลยประตูมาหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่ๆ ที่จะมีบานฟิกสองข้างตรงนี้ แล้วตรงนี้คุณก็สามารถเปิดได้ซ้ายขวาค่ะ กระจกนี้ก็เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ช่วยสะท้อนแสง ยู วี กันความร้อนออกจากตัวบ้านทำให้เราอยู่ในบ้านแบบเย็นสบายปลอดภัยนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าบ้านทาวน์โฮมของที่นี่ออกแบบให้เหมือนบ้านเดี่ยวเลยนะคะ ภายในดูกว้างอยู่สบายด้วยเพดานที่เขาออกแบบให้สูงอยู่ที่ สองจุดหก เมตรนะคะ แล้วข้างบ้านเนี่ยก็เป็นหน้าต่างบานใหญ่ และก็หลังบ้านก็มีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วยค่ะสำหรับบ้านมาตรฐานที่โครงการเขาส่งมอบให้คุณเนี่ยจะเป็นบ้านเปล่าไม่ได้รวมเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะ ว่าสามารถทำได้แบบบ้านตัวอย่างเลยนะคะ ส่วนวัสดุมาตรฐานเนี่ยเดี๋ยวหญิงมาบอกว่ามีอะไรบ้างพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นกระเบื้องเซรามิกของ เอส ซี จี ดูดีทำความสะอาดง่าย ดูแลรักษาความสะอาดง่ายในระยะยาวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้ความรู้สึกแบบว่าอยู่สบายแล้วก็อบอุ่นค่ะคุณผู้ชม ฟังก์ชันแรกนะ พอคุณเปิดประตูเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัวในบ้านของเรานะคะ เป็น living area นี่สามารถวางชุดโซฟาขนาด สองสาม ที่นั่งและเป็น sofa bed แบบนี้ได้เลย และจุดตรงเนี้ยจากมุมนั่งเล่นหน้าบ้านเนี่ยกับทีวีด้านหน้าของหญิงเนี่ยระยะห่างพอสมควรเลยนะ ก็ประมาณสักเกือบเกือบห้าเมตร เพราะตัวบ้านเขากว้างอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เมตร เพราะฉะนั้นมันเป็นระยะที่พอดีสำหรับการนั่งดูทีวีเลยค่ะ ต่อเนื่องมาโซนนี้นี่เดี๋ยวเราไล่ดูโซนนี้กันก่อนเนาะก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาดแบบหกที่นั่งได้สบายๆ หรือใครครอบครัวไม่ใหญ่นะคะ จะวางแค่สี่ที่นั่ง คุณก็จะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มๆนะคะ ในโซนรอบๆอีก ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเชื่อมไปที่หน้าต่างหลังบ้าน เปิดระบายอากาศให้อากาศถ่ายเทเข้ามาในบ้านนะคะ เพียงพอเลยแหละสำหรับการอยู่อาศัย ส่วนฟังก์ชันที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งที่หญิงอยากจะนำเสนอมากๆ คุณผู้ชม Glass House ข้างๆบ้าน อันนี้โครงการเขาตกแต่งให้ดูเป็นไอเดีย ถ้าเกิดว่าคุณซื้อแปลงมุมเนี่ย คุณจะได้ประตูข้างบ้านแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็สามารถทำฟังก์ชันเพิ่มแบบบ้านตัวอย่างนี้ได้เลย มาเข้ามาดูดีกว่าว่าทำแล้วมันเป็นยังไง นี่เป็นไงคะ เมื่อกี้นะเราเราเรามาจากข้างบ้าน เราก็จะเดินเข้ามาตรงนี้ได้ หรือจะเดินจากในบ้านก็ได้วางชุดโซฟาเป็นชุดรับแขกเพิ่มเติมนะคะ ในบ้านหลังนี้ อาจจะแบบทำธุรกิจเล็กๆ มุมนี้ก็ไว้คุยธุรกิจได้ หรือว่าจะทำเป็นมุมนั่งเล่นส่วนตัวเพิ่มเติมนะคะ work from home หรือจะเป็นมุมสำหรับทำกิจกรรมอดิเรก งานอดิเรกของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งโซนนี้มันก็จะเชื่อมไปกับที่หลังบ้านได้เลยนะคะ ดีงามมากๆคุณผู้ชมถือว่าเป็นไอเดียไอเดียที่ดีเลยแหละ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันต่อนะคะนี่อันนี้ก็จะเชื่อมไปที่หน้าบ้านเมื่อสักครู่นี้ที่หญิงพาเดินมานะ ปะเข้ามาดูด้านในกันต่อนะคะ ด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราไล่ดูให้ครบกันโซนนี้กันก่อนเนาะแล้วค่อยไปดูหลังบ้าน ถัดจากมุมนั่งเล่นตรงนี้นะคะนี่ก็จะเป็นมุมห้องน้ำใต้บันไดละอีกพาแวะมาดูห้องน้ำตรงนี้ก่อน ห้องน้ำเนี่ยตำแหน่งจะอยู่ใต้บันไดนะคะ ซึ่งเขาก็ออกแบบให้สามารถอาบน้ำได้สุขภัณฑ์ครบเซตแปลน American Standard สวยๆ แบบบ้านตัวอย่างนี้เลยสำหรับห้องน้ำโครงการตกแต่งให้แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมขาดีงามมากๆ ใช้งานได้สะดวกค่ะ ถัดไปค่ะจากห้องน้ำก็จะเป็นห้องนอนที่สี่ นี่ห้องนอนที่สี่สำหรับใช้เป็นห้องอเนกประสงค์หรือว่าจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ อยู่ติดกับห้องน้ำตรงนี้เลยนะคะ กระจกเข้ามุมตรงนั้นเห็นไหมมันจะทำให้ห้องดูโปร่งดูโล่งอยู่สบายเพิ่มมากขึ้น ด้านในเนี่ยคุณก็สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้อย่างที่บอกไปว่าวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตได้ มีหน้าต่างบานใหญ่ๆด้านหลังนะคะ เป็นหน้าต่างบานสไลด์ที่เปิดระบายอากาศได้ถ่ายเทอากาศได้ดีงามมากๆ หรือใครจะทำห้องนี้เป็นห้องทำงานเพิ่มเติมห้องดูหนัง ห้องฟังเพลง หรือว่าห้องทำกิจกรรมที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าห้องนี้มันเป็นห้องอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของคนในสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ ไปดูกันต่อหลังบ้านหลังบ้านก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะ ระหว่างนี้มีคำถามสอบถามมาได้เลยนะคะ จะมีทีมงานเราคอยให้คำตอบอยู่ค่ะอ่าหลังบ้านเนี่ยความลึกมาตรฐานเขาให้ถึง สองจุดห้า เมตรเลยนะ อันนี้หญิงแบบ กลางมือแบบนี้คุณผู้ชมมันจะอยู่ถ้าลึกถ้ามาตรฐานของทาวน์โฮมทั่วไปเนี่ยเขาจะให้ความลึกอยู่ที่แค่ประมาณ สอง เมตรนะคะ สอง เมตรนี่ถือว่ามาตรฐานแต่โครงการนี้ให้ สองจุดห้า เมตร มันจะกว้างขึ้นเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ รวมทั้งโครงการลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อย ไม่ต้องกังวลเรื่องบ้านทรุดนะคะ ในอนาคตคืออยากจะเพิ่มพื้นที่ใช้งานแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนี่ ในโซนนี้เขาก็ทำเป็นมุมซักรีดนะคะ วางเครื่องซักผ้าหรือว่าเป็นมุมสำหรับเก็บผ้าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้แล้วแต่ไอเดียเลยนะ หลังบ้านเนี่ยถ้าเป็นมาตรฐานเขาจะเทพื้นคอนกรีตไว้ให้ค่ะ อ่าดูกันจะครบและสำหรับโซนชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันละ ตอนนี้เรากำลังพาคุณชมทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษนะคะ สองชั้นในทำเลเพชรเกษม หกสิบสาม ค่ะ ที่โครงการ เดอะ มิราเคิล เพชรเกษม หกสิบสาม โครงการ สาม ค่ะ บ้านของที่นี่เฟสสุดท้ายแล้ว ใครที่กำลังเล็งอยู่อยากจะได้ต้องรีบจองนะคุณผู้ชม เพราะถ้าช้าหมดแล้วจะเสียใจนะบอกไว้ก่อน ขึ้นไปข้างบนบันไดเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ โถงทางเดินของเขาก็จะมีช่องแสงนี่แบบนี้ให้ค่ะ เป็นช่องแสงที่ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้เต็มที่นะคะทำให้บริเวณโถงทางเดินตรงนี้มีแสงสว่างดูไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็ลดการใช้ไฟฟ้าในช่วงกลางวันคุณไม่ต้องเปิดไฟเลยไปตามขึ้นมาดูข้างบนค่ะ มาถึงแล้วชั้นสองของบ้านเรานะคะ เดอะ มิราเคิล เพชรเกษม หกสิบสาม โครงการ สาม ทาวน์โฮม สองชั้นสไตล์อังกฤษนะคะ ดูอบอุ่นมากๆเลย สำหรับชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอน สาม ห้องและมีห้องน้ำ สอง ห้องนะคะ เริ่มที่ master กันก่อนดีกว่า master bedroom เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าบ้านคุณผู้ชม มาดูเลย ห้องใหญ่มาก นี่ค่ะ โอ้โห วางเตียงได้ อยากจะนอนลงไปนะคะ วางเตียงได้ หก ฟุต หรือว่า king size สบายๆ แบบนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีพื้นที่เดินรอบๆเตียง แบบบ้านตัวอย่างนี้นะคะ นี่ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่าคุณสามารถทำฟังก์ชันแบบนี้ได้เลย ด้านข้างๆ หรือว่าด้านหน้าบ้านตรงนี้คุณผู้ชม ก็เป็นหน้าต่างบานใหญ่ๆนะคะ สองจุด รวมถึงมีกระจกเข้ามุมให้ด้วยนะมุมเนี้ย นี่เป็นกระจกเข้ามุมนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเปิดรับมุมมองที่กว้างเพิ่มมากขึ้น อยู่สบายทำให้เราเห็นวิวสวยๆข้างนอกได้นะคะ นี่ส่วนฟังก์ชันเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกนะว่า พอวางเตียงแล้วมันก็ยังมีพื้นที่เดินรอบๆเตียงฝั่งนี้นี่โชว์ฟังก์ชันนิดนึงนะคะ สามารถทำเป็นโต๊ะทำงานเพิ่มเติมได้ วางโต๊ะข้างเตียงแบบนี้ได้ เพราะมันยังมีพื้นที่เหลือสำหรับทำฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติมค่ะสำหรับชั้นสองเนี่ยเพดานก็สูงเท่ากันอยู่ที่ สองจุดหก เมตรค่ะ ดูว่าแบบมันได้ความโปร่งนะคุณผู้ชมค่ะ อย่างที่เขาจัดวาง layout นะคะ เน้นความแบบอยู่สบายแล้วก็ฟังก์ชันครบ ข้ามมาโซนนี้ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยจะเปิดโล่งหากันหมดเลย แต่ว่าบ้านตัวอย่างโครงการจะตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะว่าสามารถทำเป็นมุม walk-in closet ด้วยการกั้นทำ partition หรือว่าทำเป็นห้องเพิ่มเติม เป็นห้องแต่งตัวส่วนตัวของคุณได้ และที่สำคัญคือเชื่อมต่อกับระเบียงหน้าบ้านนะคะ นี่ระเบียงก็ขนาดพอดีแหละสำหรับการแบบออกมายืนรับลมชมวิวได้ หรือว่าจะปลูกต้นไม้สีเขียวนะคะอมองไปข้างหน้าบ้านของเราก็จะเป็นเพื่อนบ้านค่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้านมาตรฐานอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะว่า หลังนี้แหละที่โครงการเขาจะส่งมอบให้หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ ก็คือเหมือนบ้านหลังนี้แหละแค่ไม่ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะคะ ปะดูกันต่อฟังก์ชันด้านใน เชื่อมต่อจาก walk-in closet มุมนี้นะคะ built-in ตู้เสื้อผ้าสวยๆ แบบนี้ได้ ก็จะเป็นห้องน้ำและห้องน้ำใน Master Bedroom นะคะ จะได้ห้องน้ำส่วนตัวแบรนด์ American Standard นะคะ อ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์นะคะ รวมถึงถ้าซื้อแปลงมุมอย่างที่บอกไปว่า คุณจะได้ฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ได้หน้าต่างระบายอากาศในห้องน้ำด้วย ช่วยถ่ายเทอากาศได้ดีนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย ฉากกั้นอาบน้ำอันนี้โครงการก็ให้มาด้วยนะคะ แยกไว้ให้นะคะ ตรงนี้ shower อันนี้ก็ให้มาด้วยสำหรับห้องน้ำเนี่ยให้แบบนี้เลยคุณผู้ชมคิดง่ายๆนะคะ แต่ว่าในตัวบ้านเนี่ยก็จะไม่ได้ตกแต่งให้จะเป็นบ้านเปล่าๆ ไปดูฟังก์ชันอื่นกันต่อนะคะ เชื่อมจากห้อง master ไปดูโซนด้านหลังบ้านกันดีกว่า หลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นโซนของห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามละ ห้องนอนที่สองเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมากว่าห้องนอนที่สามนิดนึงนะ เดี๋ยวเราดูห้องนอนที่สองกันก่อน มาดูค่ะ ห้องนอนที่สองสามารถวางเตียงขนาดห้าฟุตได้แบบสบายเลย อันนี้เป็นห้องลูกสาวนี่แต่งสวยๆหวานๆแบบนี้นะคะจำลองว่าสมาชิกของบ้านหลังนี้อยู่กันสักประมาณสามคนคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบมีญาติมาบ้าง ห้องอีกห้องหนึ่งก็ทำเป็นห้องนอนได้ ห้องนอนที่สองถ้าเป็นแปลงมุมเนี่ยจะมีหน้าต่างให้ด้านหลังหน้าต่างบานใหญ่ๆบานสไลด์เลยนะคะ แล้วก็จะมีข้างบ้านเป็นหน้าต่างให้ด้วยสำหรับแปลงมุมนะ เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งทำให้ห้องเนี่ยอยู่สบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ แสงธรรมชาติส่องเข้ามา ลม flow ได้ตลอด แล้วก็ข้างๆเนี่ยเห็นไหมพอวางเตียง ห้า ฟุตแล้ว มันยังมีพื้นที่สำหรับทำฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติม คุณจะทำเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นที่นั่งนะคะ สวยๆ แบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่ไอเดียเลยนะ ตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ส่วนฝั่งนู้นคุณก็สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้า ตั้งแต่พื้นจรดเพดานได้แบบบ้านตัวอย่างเช่นเดียวกันค่ะ ระหว่างนี้ค่ะ ใครมีคำถามอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าจะ inbox ข้อความมาจองโครงการก็ได้นะคะ ตอนนี้เราพาคุณชมโครงการ เดอะ มิราเคิล เพชรเกษม หกสิบสาม โครงการ สาม ทาวน์โฮม สอง ชั้น สไตล์อังกฤษสวยๆ ดูอบอุ่นอบอุ่นหลังนี้เลยคุณผู้ชม ตอนนี้เราพาดูบ้านตัวอย่างอยู่นะคะ ห้องนอนที่ สาม อยู่ติดกับห้องนอนที่ สอง เลยค่ะ จะได้หน้าต่างทางด้านหลังบ้านขนาดใหญ่ๆ ส่วนด้านในเนี่ยก็วางเตียงได้ สามจุดห้า ฟุตเช่นเดียวกัน และมีพื้นที่ทำฟังก์ชันเพิ่มเติม โต๊ะทำงานได้นะคะ built-in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ แบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ นี่เลย สวยงามดีไหมคะคุณผู้ชม น่าอยู่มากๆเลยอ่ะหญิง ชอบโครงการนี้มากด้วยสไตล์การตกแต่ง แล้วก็ด้านหน้าบ้านเนี่ยยิ่งทำให้ดูแบบบรรยากาศมีความอบอุ่นนะคะ มีความเรียบง่ายในแบบบ้านที่เขาตกแต่งให้คุณดูเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะมาดูฟังก์ชันสุดท้ายของชั้นสองค่ะ ห้องน้ำที่ใช้แชร์กันระหว่างห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สาม นี่เขาก็จะแยกโซนไว้ให้สุขภัณฑ์ครบเซตแบรนด์ American Standard นะคะ ให้แบบนี้เลย ห้องน้ำก็ขนาดกำลังพอดีสำหรับการใช้งานเลยนะ สุขภัณฑ์ให้สวยๆแบบที่เห็นเลยนะคะ กระจกเงา finishing หรือว่าตกแต่งกระเบื้องให้ตามนี้เลย อันนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นฉากกั้นอาบน้ำ shower นะคะ ในมุมอาบน้ำอันนี้โครงการก็ให้มาด้วยสำหรับห้องน้ำเนี่ยให้แบบนี้เลย ดีงามพร้อมใช้งานจริงๆ ดูกันครบแล้วคุณผู้ชมสำหรับในโครงการนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาลงไปดูด้านล่างอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปสรุปให้ฟังว่าจุดเด่นของที่นี่ดียังไง มีโปรโมชั่นยังไงบ้าง ราคาล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าตามมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงไปที่ชั้นสองละ มาถึงแล้วค่ะ อ๋อเราเดินลงมาจากชั้นสอง เราไม่ได้เดินไปชั้นสอง เราเดินมาที่ชั้นหนึ่งค่ะ ให้เห็นมุมมองอีกมุมหนึ่งนะคะ จากช่างภาพเราตอนนี้ยืนอยู่ที่บันไดที่บริเวณจะขึ้นไปชั้นสอง เพราะฉะนั้นก็จะได้มุมมองกว้างๆอีกมุมมองหนึ่งเลยคุณผู้ชมนะคะ เดอะ มิราเคิล เพชรเกษม หก สิบสาม โครงการ สาม ค่ะ ที่นี่เป็นทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษที่แบบตอบโจทย์ใครที่กำลังมองหาบ้านในโซนเพชรเกษมนะคะ ราคาเริ่มต้นของที่นี่จะอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวหญิงจะไปสรุปด้านหน้าบ้านมาตรฐานหรือว่าบ้านที่โครงการเขาจะส่งมอบให้กับคุณนะคะ อยู่ด้านหน้าเลยสวยๆแบบนั้น เพื่อที่จะให้คุณได้เห็นมุมมองกว้างๆของโครงการอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันอยู่มันน่าอยู่แค่ไหน โอ้โห ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นถนนภายในโครงการนะคะ ความกว้างของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เก้า เมตรสำหรับถนนซอย ส่วนถนนเมนจะกว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตร ที่เราเดินกันเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ภายในโครงการจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือมีพื้นที่สีเขียวสวนสาธารณะคอยบริการสำหรับผู้อยู่อาศัยในโครงการค่ะ นอกจากนี้นะ ก็ยังมีพื้นที่ที่เป็น Facility ใหญ่นะคะ ตรงใกล้ๆโครงการนี้แหละในโครงการ The Miracle Plus เพชรเกษม หกสิบสาม ค่ะ ซึ่งใครที่สะดวกใช้บริการพื้นที่ตรงนั้นก็สามารถไปเป็นสมาชิกของเขาได้ มีทั้ง V Smart Fitness มีสระว่ายน้ำค่ะ ให้คุณได้ไปออกกำลังกายใช้พื้นที่ตรงนั้นได้เลย ข้อดีของที่นี่คือเขาแยก Clubhouse ไว้แบบนั้น เพราะว่าคุณจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางเยอะ ใครที่ต้องการใช้งานก็จ่ายเพิ่ม ส่วนใครไม่ต้องการใช้งานนะคะ ก็จ่ายค่าส่วนกลางไม่สูงมากนะคะที่นี่ ซึ่งตอบโจทย์มากๆเลยคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในโซนเพชรเกษม หกสิบสาม นะคะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ที่จะมีเรียกได้ว่าเป็นส่วนลดหรือว่าแคมเปญต่างๆ ให้กับคุณเนี่ยมูลค่าสูงสุดอยู่ที่ สามแสน บาทเลยทีเดียว ใครที่สนใจค่ะ แวะเข้ามาดูบ้านตัวอย่าง มาดูโปรโมชั่นที่น่าสนใจว่าโครงการมีข้อเสนออะไรดีๆ ให้คุณนะคะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมหญิงต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ ก่อนอื่นบอกอีกครั้งว่าอย่าลืมมาดูที่นี่สวยมากสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในโซนเพชรเกษมค่ะ sales gallery หรือว่าสำนักงานขายเขาเปิดกันตั้งแต่ เก้า โมงไปจนถึง หก โมงเย็นค่ะ ย้ำกันอีกทีที่นี่ทาวน์โฮมสองชั้นสไตล์อังกฤษ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ โครงการ The Miracle เพชรเกษม หกสิบสาม โครงการ สาม ค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ หญิงขอตัวลาไปก่อนค่ะ